เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปลี่ยนเสียงของผมจากแบบนี้นะครับ ให้เป็นแบบ
นี่นี่มันใช้ยังไงนะฮะสำหรับเอฟเฟกต์นี้นะครับผมใช้กับหูฟังรุ่น X แปดห้า นะครับกับซอฟต์แวร์ของ X แปดห้า นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าใช้ยังไงนะครับผมไปเลย
ก่อนอื่นเลยนะครับผมเพื่อนๆก็ต้องไปซื้อหูฟัง X แปดห้า มาก่อนนะครับผมถึงจะใช้เอฟเฟกต์นี้ได้นะครับผมพอเราซื้อมาเรียบร้อยแล้วเราแกะมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็เสียบ ยู เอส บี เข้ากับตัวคอมพิวเตอร์ให้เรียบร้อยเลยนะครับผมแล้วก็เข้าไปดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท nubwo ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ได้เลยนะครับในโหมดของซอฟต์แวร์นะครับแล้วก็หาคำว่า X แปดห้า ซอฟต์แวร์นะครับดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆก็กด next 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 แล้วก็ลงให้เรียบร้อยเลยนะครับพอเสร็จแล้วเนี่ยเราจะจะได้ซอฟต์แวร์มานะครับผมเราก็เปิดมาเลยนะครับเปิดมาเนี่ยเราก็จะเจอกับหน้านี้เลยปึ๊บนี่มันก็จะมีสอง สองโหมดนะครับผมมีสองโหมดด้วยกันนะฮะก็คือมี speaker กับไมค์เราก็ข้ามไปดูที่ไมค์เลยครับอ่าทีนี้เราจะยังไม่เจอนะว่าไอ้ตรงเอฟเฟกต์อ่ะมันอยู่ตรงไหนนะครับผมให้เราคลิกขวานะครับคลิกขวาที่ตัวไมค์นะครับมันจะขึ้นหมวดย่อยมาสี่หมวดนะครับผมเราก็ไปดูที่ X Ear Sing Effect นะครับผมก็คือตรงนี้นะฮะที่ไฮไลท์อยู่ตรงนี้นะครับกดเข้าไปเลยนะครับมันจะมี Magic Voice อยู่นะครับซึ่งก็คือตัวเอฟเฟกที่ผมใช้ไปต้นคลิปนั่นเองนะครับทีนี้โหมด Magic Voice เนี่ยมันก็จะมีทั้งหมดสี่แบบด้วยกันเสียงสี่แบบด้วยด้วยกันนะครับก็คือมีปีศาจนะฮะที่เป็นรูปไดโนเสาร์มีการ์ตูนที่เป็นรูปเป็ดเนี่ยนะครับผมแล้วก็มีผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับเรามาฟังกันดีกว่านะครับว่าเสียงเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมกดเลยเลย
นี่อันนี้เป็นเสียงปีศาจฮัลโหลน่ากลัวไหมปีศาจ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลนี่นะฮะอันนี้คือเสียงของปีศาจนะครับ ต่อไปเป็นเสียงการ์ตูนนะครับผม
เสียงมันก็จะถูกบีบออกมาให้มันเล็กๆแบบนี้ อันนี้เสียงเป็นไงบ้าง ฮัลโหล ฮัลโหล test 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 ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถที่จะเอาไป stream ได้นะฮะ จะเอาไปแกล้งเพื่อนใน Discord หรือว่าจะเอาไปไลฟ์แพลตฟอร์มอื่นเอาไว้แกล้งคนอื่นอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับผม สามารถมากดเปลี่ยนตรงนี้ได้ ทีนี้มันจะมีเสียงผู้ชายด้วยนะครับผม ซึ่งเสียงเราก็ผู้ชายอยู่แล้วนะครับผม ถ้าเกิดใช้เนี่ยเสียงมันจะเป็นยังไง
มาดูซิอ่า เสียงมันก็จะใกล้เคียงกับเสียงผมแบบปกติทั่วไปอยู่แล้วนะครับ ก็มันเป็นเสียงผู้ชายแต่เนี้ยถ้าเกิดผู้หญิงมาใช้เนี่ยนะครับผมเสียงมันก็จะดูแบบว่าดูเป็นผู้ชายขึ้นเอาไว้ไปแกล้งเพื่อนอะไรอย่างนี้นะครับผมสนุกนะตรงนี้ แล้วก็สุดท้ายก็เป็นเสียงผู้หญิงนะ
ครับนี่เสียงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เสียงผู้หญิงนะครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นไงคะเนี่ย วันนี้ก็ลองไปลองไปปรับใช้กันดูนะครับ
ผมเพราะว่าตรงนี้เนี่ยแค่จิ้มเข้าไปตรง Magic Voice เนี่ยมันก็สามารถที่จะเปลี่ยนเสียงเราได้เลยนะครับผมมีสี่แบบสี่โหมดด้วยกันเลยนะครับผมลองไปปรับใช้กันดูนะครับผมนอกจากหูฟัง X แปดห้า แล้วยังมีหูฟังอื่นที่สามารถใช้งาน Effect Magic Voice ได้อีกเยอะแยะเลยนะครับสำหรับ nubwo X นะครับผมก็ลองไปดูนะเพื่อนๆมีหูฟังรุ่นไหนนะครับผมลองดูแล้วลองดูซอฟต์แวร์นะครับว่ามันมีโหมดนี้ไหมนะครับผมเอาไว้ไปแกล้งเพื่อนส นุกๆนะครับผมเอาไปเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมโอ้สนุกเลยนะทำคอนทงคอนเทนต์ได้หมดเลยนะครับผมยังไงก็อย่าลืมนะครับผมใครที่ไม่มีก็มีวางขายแล้วนะสำหรับหูฟังรุ่น X แปดห้า รุ่นนี้นะครับผมมีวางขายแล้วตามร้านขายสินค้าไอทีชั้นนำทั่วประเทศเลย หรือสั่งซื้อออนไลน์ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปนี้นะครับผมใครยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ